ไม่ว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มากกว่าเรื่องเซ็กหรือว่าเรื่องอวัยวะเนาะแต่มันคือการยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศซึ่งเป็นตัวตนของแต่ละบุคคลค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนข้ามเพศเนี่ยเขามี SPECTRUM ของเขามีความอยากจะเป็นผู้หญิงในเลเวลของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะแล้วมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคลว่าเราอยากจะเป็นผู้หญิงในเลเวลไหนค่ะผ่าตัดเปลี่ยนเพศแล้วไม่มีความรู้สึกไม่จริงเลยค่ะเพราะจริงๆแล้วเราสามารถมีความรู้สึกได้เหมือนกัน Sex Lecture บรูซ คชิสรา ศรีดาโคนะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Tiffany ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ จบจากแพทย์มขอนก็ตอนนี้เป็น sexologist ด้วยค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศหลาย ๆ เรื่องเลย ความหลากหลายทางเพศ โรคทางเพศต่าง ๆ หลั่งช้า หลั่งเร็ว มีจิ๋มล็อกอะไรอย่างนี้ด้วย ตอนเด็ก ๆ เนี่ยเรามีความคิดหรือมีอคติเรื่องเพศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ เรื่องเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โดนตีตราจากสังคมมาโดยตลอด เป็นเหมือนเรื่องที่ผิด หรือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดถึง ประสบการณ์ที่ได้เรียนในคอร์ส sexologist ก็ได้เจอเคสหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางทัศนคติเชิงลบกับเรื่องเพศ พอเขามีแฟนแต่งงานมีครอบครัว เขาไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ เขามีภาวะจิ๋มล็อก ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนี่แหละทำให้รู้สึกว่าเออการมีเซ็กอะมันคือเรื่องที่ผิดบาป แต่หลายคนก็คงเป็นแบบนั้น และตัวเราเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เรื่องนี้มันแก้ได้ง่ายนิดเดียวเอง แค่เราให้ความรู้ความเข้าใจ ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีทางการแพทย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวทีมิสทิฟฟานี่เป็นเวทีที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมาก ยี่สิบห้า ปีเกิดแล้วก็เติบโตมากับเวทีนี้ เวทีนี้เนี่ยทำให้ trans มีพื้นที่ในสื่อของโทรทัศน์เพิ่มมากขึ้น ให้มีพื้นที่ในสังคมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะให้คนยอมรับ trans ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การยอมรับการพิสูจน์ตัวเองต้องดีต้องสวยต้องเก่งถึงจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปทั้งที่จริงๆแล้วเราควรจะรับการยอมรับตั้งแต่แรกด้วยซ้ำทุกอย่างมันเกิดจากความเข้าใจผิดของคนแล้วก็เป็นบรรทัดฐานของสังคมที่ตั้งขึ้นมาโดยใครก็ไม่รู้แล้วเราก็ต้องมารับผลกระทบจากมันค่ะทรานก็มีหลายแบบแต่ละคนก็ต้องการไม่เหมือนกันท้ายที่สุดแล้วก็ต้องทำตามความต้องการแล้วก็ความพึงพอใจของบุคคลนั้นๆที่แต่ละคนก็คือไม่เหมือนกันเลยไม่ว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มากกว่าเรื่องเซ็กหรือว่าเรื่องอวัยวะเนาะแต่มันคือการยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศซึ่งเป็นตัวตนของแต่ละบุคคลค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนข้ามเพศเนี่ยเขามี SPECTRUM ของเขามีความอยากจะเป็นผู้หญิงในเลเวลของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะหลายๆคนอาจจะมีมายาคติว่า trans ที่ดีจะต้องเป็น trans ที่สามารถ transform ตัวเองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นผู้หญิงทุกกระเบียดนิ้วแล้วมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคลว่าเราอยากจะเป็นผู้หญิงในเลเวลไหนค่ะ เขาจะผ่าตัดเพื่อที่อยากที่จะเป็นผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนเขาก็อยากจะทำเพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับจากฝ่ายชายผู้นอนหรือว่าอะไรก็ตาม จริงๆแล้วไม่ได้เป็นความต้องการของตัวเอง ก็มีหลายๆคนที่เขารู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายที่รู้สึกทำไปก็มี
มันน่าจะเหมือนกันค่ะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า G-spot ที่เขาสร้างขึ้นมา ความเสียวแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน แต่ถามว่าเสียวไหม จริงๆว่ามันเสียวค่ะ
ความเสียวเท่าไม่เท่าขึ้นอยู่กับคุณหมอค่ะ เพราะหมอบางท่านก็เก่งจนถึงที่ว่าทำให้สาวประเภทสองสามารถถึงจุดที่สุดของผู้หญิงได้เลยค่ะ
ในฐานะคนที่แปลงเพศแล้วนะคะเดียเห็นด้วยความเป็นธรรมชาติกับสิ่งที่ทำอาจจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์
ในโลกสมัยใหม่อะค่ะวิทยาศาสตร์เนี่ยก้าวไกลไปมากเลย จะเป็นจิตวิทยาศาสตร์ก็ได้นะสามารถรับรู้แล้วก็สามารถเสี่ยวมีความปกติได้เทียบเท่ากับผู้หญิงเลยนะคะ คิดว่าเท่ากันเลย
ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าทางหมอก็ยืนยันมาแล้วค่ะว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นของเทียมนะคะ แต่ก็มีความเสียวเหมือนกับของจริงค่ะ
ไม่เห็นด้วยค่ะ ประเทศเราเนี่ยเก่งมากพอที่จะพัฒนาให้จิ๋มเทียมที่เขาทำมาเนี่ยให้มีความรู้สึกเท่ากับจิ๋มแท้ได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อารมณ์และก็คู่ขาของเราอะค่ะ
มันมีความรู้สึกปกติเลยไปถามเพื่อนผู้หญิง ก็รู้สึกตรงกันนะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ เห็นด้วย เพราะว่ามันเหมือนกัน
ไปในเชิงเห็นด้วยดีกว่าพลอยก็ผ่านการแปลงเพศมาแล้ว
ไม่เห็นด้วยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามิวมองว่าการที่เราผ่าตัดข้ามเพศมา มันคือการย้ายจุดเสียวของผู้ชายจากจุดหนึ่งไปไว้อีกจุดหนึ่งซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ เราพิสูจน์ได้ว่าเส้นประสาทอยู่ครบ ความเสียวความเสร็จอยู่ครบค่ะ
ผ่าตัดเปลี่ยนเพศแล้วไม่มีความรู้สึกไม่จริงเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราสามารถมีความรู้สึกได้เหมือนกัน ปัจจุบันก็มีทั้งหมด สาม เทคนิคด้วยกันเนาะ อย่างแรกก็คือใช้ผนังหุ้มอัณฑะ อย่างที่สองก็คือเป็นการตัดต่อลำไส้ แล้วก็อย่างที่สามคือการใช้เยื่อบุช่องท้องค่ะ แล้วก็จะมีการเก็บเส้นประสาทเพื่อให้สามารถมีความรู้สึกขณะทำกิจกรรมได้ทั้งสามแบบค่ะ แต่ละเทคนิคจะมีรูปร่างหน้าตาของน้องสาวภายนอกสวยงามเหมือนกันหมดเลย แต่ความแตกต่างระหว่างสามแบบนี้ก็คือความลึกค่ะ ผนังหุ้มอัณฑะนะคะ อันนี้จะมีความลึกน้อยที่สุดขึ้นอยู่กับว่าผนังอัณฑะอันเดิมของเราเนี่ยมีความกว้างมากขนาดไหน หนังเยอะเนี่ยก็จะสามารถทำให้ลึกได้ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณที่ สี่ นิ้วค่ะ การต่อแบบลำไส้สามารถยืดความยาวได้ถึง เจ็ดถึงแปด นิ้วเลย เทคนิคที่มีลักษณะเยื่อบุข้างในเหมือนช่องคลอดมากที่สุดคือเยื่อบุช่องท้องก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วค่ะ การผ่าตัดแบบใช้กราฟใช้หนังหุ้มอัณฑะค่ะ อันนั้นคือต้องขึ้นอยู่กับของเดิม ถ้าเป็นแบบลำไส้เนี่ยสามารถยาวได้เท่าที่อยากได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่จะทำมาแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้ว ในส่วนของเยื่อบุช่องท้องเนี่ยมันจะฟิกซ์อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วค่ะ หลังผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องมีการแยงโมเนาะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินจำเป็นต้องแยงโมเนาะเพราะว่าแผลทุกแผลในร่างกายเนี่ยถ้าเราไม่ทำการ dilate หรือว่าขยายมันก็จะมีการตีบตันได้ใช้แท่งแก้วเนี่ยใส่เข้าไปในช่องคลอดเช้าเย็นเช้าเย็นไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลาหกเดือนถึงหนึ่งปีเพื่อที่จะทำให้ช่องคลอดใหม่ของเราเนี่ยสามารถยังคงรูปร่างไว้ได้อยู่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีกังวลในเรื่องของความสวยงามเนาะรูปร่างหน้าตาจะออกมาเหมือนหรือเปล่าอย่างที่สองคือกังวลเรื่องความลึกมันจะมีการตีบแคบไหมก็อย่างที่สามก็จะกังวลเรื่องความรู้สึกขณะทำกิจกรรมสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพหลังจากผ่าตัดค่ะบางทีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาก็จะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของ detail หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าในเรื่องของ orgasm เนาะเขาก็จะพูดถึงในเรื่องของเทคนิคหรือว่าการดูแลแผลทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อมูลส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆในการที่จะตัดสินใจเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่นหลังจากผ่าตัดแปลงเพศร่างกายเราจะไม่สามารถผลิตฮอร์โมนเพศได้แล้วนั่นแปลว่าเราเข้าสู่ menopause คือวัยหมดประจำเดือนของผู้หญิงเลยอะค่ะดังนั้นเราจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้ฮอร์โมนเพศหญิงต่อหลังจากแปลงเพศเพราะไม่งั้นร่างกายเราจะขาดสมดุลเป็นโรคกระดูกพรุนได้ง่ายหรือว่าสมดุลของร่างกายอื่นๆมันแย่แล้วมันก็ทำให้สุขภาพเสียไปอย่างเงี้ยค่ะบรูซมองว่าท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าจิ๋มไหนจะดีกว่าจิ๋มไหนจิ๋มที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ยก็สามารถมีความรู้สึกได้เหมือนกันค่ะ